สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DiY นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการต่อ วงจร แลทชิ่งรีเลย์ นะครับ โดยวงจรนี้จะควบคุมปั้มน้ำสองตัวสลับการทำงานนะครับ ในวงจรนี้ผมใช้สวิตช์ลูกลอยนะครับเป็นตัวควบคุมการทำงานของวงจร ในวงจรจะมี Selector Switch เลือกโหมด Auto และ Manual ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนวงจรกันเลยครับ เริ่ม ที่ power supply สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ line neutral นี่ circuit breaker นะครับ neutral ผ่าน circuit breaker มาเป็น เอ็น หนึ่ง ส่วน line ผ่าน circuit breaker มาเป็น แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เข้า Selector Switch สามจังหวะ Auto Off Manual ด้านบนเป็น Auto นะครับ ผ่านลูกลอย สวิตช์ลูกลอยครับ จากสวิตช์ลูกลอยไปเข้า แลทชิ่งรีเลย์ นะครับ ผมแทนด้วย แอล อาร์ ส่วนโหมด Manual ครับ เราต่อเข้าเส้นนี้ครับ อีกเส้นหนึ่ง จากจุด Manual เหมือนกันนะครับ จุดนี้ เราดึงสาย common มานะครับ common ของ แลทชิ่งรีเลย์ ผ่านหน้า Contact เอ็น โอ เอ็น โอ เอ็น ซี ชุดนี้อยู่ในชุดของ แลทชิ่งรีเลย์ นะครับ ออกจากหน้า เอ็น โอ แลทชิ่งรีเลย์ มาเข้า Relay ซี อาร์ หนึ่ง ส่วนหน้า เอ็น ซี มาเข้า Relay ซี อาร์ สอง ชุดที่เป็นไข่ ไข่ปลานี่ก็คือชุดของ แลทชิ่งรีเลย์ นะครับ คืออยู่ใน วงจรอยู่ในตัวของมันนะครับ อันนี้ ต่อไปเรามาดู ชุดนี้ชุด control ครับ มาดูชุด power นะครับ ก็จะเป็น circuit breaker อีกตัวหนึ่ง ผ่าน circuit breaker เหมือนกันครับ ตัวนี้ เอ็น หนึ่ง เราไปแล้วตัวนี้ต้องแทนด้วย เอ็น สอง นะครับ L ก็จะเป็น แอล สอง นะครับ แอล สอง ผ่านหน้า Contact เอ็น โอ ของ Relay ซี อาร์ หนึ่ง ออกจากหน้า Contact เอ็น โอ ซี อาร์ หนึ่ง เข้า Overload แล้วเข้า Magnetic ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เข้าหน้า Contact เอ็น โอ ซี อาร์ สอง ผ่าน Overload แล้วเข้า Magnetic เข้าคอย Magnetic ครับ นี่ปั๊มหนึ่งนะครับ ปั๊มสอง หลักการทำงาน เป็นไฟนะครับ line neutral นะครับ ผ่าน circuit breaker อันนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ครับ ชุดล่าง manual นะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ line neutral ผ่าน circuit breaker นะครับ ออกจาก circuit breaker จะเป็นเส้น เอ็น หนึ่ง นะครับ เป็นเส้น neutral นะครับ เราก็ต่อเข้า สายไฟนะครับ ชุดไฟของ แลทชิ่ง Relay หนึ่งเส้นนะครับ เข้า Relay คอย Relay ซี อาร์ หนึ่ง ซี อาร์ สอง นะครับ ส่วน แอล หนึ่ง นะครับ เราเข้า Selector Switch สามจังหวะนะครับที่ผมบอกไป Auto Off Manual นะครับ เรามาดูโหมด Auto ก่อน ก็จะมีไฟนะครับ แอล หนึ่ง ผ่านลูกลอยนะครับ ออกจากลูกลอยก็มาเข้า แลทชิ่ง รีเลย์ นะครับ สวิตช์ จังหวะที่ลูกลอยทำงานนะครับ หน้า contact นี้จะต่อทำให้ แลทชิ่ง รีเลย์ ทำงาน ขณะที่ แลทชิ่ง รีเลย์ ทำงานนะครับ มาดูชุดนี้ครับ ไฟจะมาตรงนี้นะครับ ไฟจะมารอนี่เส้นหนึ่งนะครับ มาเข้าหน้า contact ของ แลทชิ่ง รีเลย์ นะครับ ถ้ามาจังหวะนะครับ ผ่านหน้า เอ็น ซี Relay ซี อาร์ สอง จะทำงาน ลูกลอยนะครับ น้ำเต็มนะครับ ลูกลอยอยู่การทำงาน แลทชิ่ง รีเลย์ หยุด ช่วงที่น้ำหมดนะครับ ลูกลอยต่ำลง แลทชิ่ง รีเลย์ ทำงาน หน้า contact จุดนี้ก็จะทำงานเป็นจังหวะที่สองนะครับ ทำให้ Relay ซี อาร์ หนึ่ง ทำงาน ขณะที่ Relay ซี อาร์ หนึ่ง ซี อาร์ สอง ทำงานนะครับ มาดูภาค power ครับ จุดนี้ไฟ แอล สอง มารอนะครับ เรา on breaker แล้ว ไฟ แอล สอง นะครับ ก็จะผ่านหน้า contact เอ็น โอ ซี อาร์ หนึ่ง ผ่าน Overload แล้วผ่านไปที่ Magnetic นะครับ จากหน้า contact ของ Magnetic จะเป็นไฟ สาม เฟสหรือเฟสเดียวนะครับ ก็จะผ่าน Overload แล้วไปที่ปั๊มนะครับ ส่วนตัว Relay ซี อาร์ สอง เหมือนกันนะครับ ก็ไฟ แอล สอง นะครับ ผ่านหน้า contact เอ็น โอ ซี อาร์ สอง ผ่าน Overload แล้วผ่าน Magnetic ทำให้ปั๊ม สอง ทำงานนะครับ มาดูที่โหมด Manual ครับ เราบิดมาที่โหมด Manual แอล หนึ่ง ก็จะผ่านหน้าหน้า contact ของ Selector Switch นะครับมาที่ Manual นะครับ เราบิด Manual ไฟจะจ่ายมาที่ แลทชิ่งรีเลย์ นะครับทำให้ แลทชิ่งรีเลย์ ทำงานนะครับ ขณะที่ แลทชิ่งรีเลย์ ทำงานนะครับ หน้า contact เอ็น โอ และ เอ็น ซี ภายในตัวของ แลทชิ่งรีเลย์ นะครับ ก็จะทำงานด้วยนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟนะครับ แอล หนึ่ง ผ่านหน้า contact ภายในตัวของ แลทชิ่งรีเลย์ ทำให้ ซี อาร์ สอง ทำงาน เรา off Selector Switch มาที่ off นะครับ แล้วเราบิดไปที่ Manual ใหม่ แลทชิ่งรีเลย์ ก็จะทำงานใหม่นะครับ หน้า contact ตรงนี้ก็จะต่อ ตัวนี้ก็จะจากออก ทำให้รีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง ทำงาน ก็จะโยงมาที่ชุด power เหมือนกันนะครับ ขณะที่เราบิด manual นะครับ ลูกลอยทำงานนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับ มันไม่มีไฟย้อนมาที่ตรงนี้นะครับ ยังไงก็เป็นไฟชุดเดียวกันนะครับ ไฟก็จะมารอแค่ตรงนี้นะครับ เพราะเราบิด Selector Switch มาที่ manual นะครับ ชุด control นะครับ อาจมีท่านผู้ชมสงสัยกันทำไมต้องใส่รีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง ซี อาร์ สอง ครับ เหตุผลในวงจรนี้ที่ผมใส่นะครับ เพราะผมต้องการป้องกันนะครับ กรณี magnetic นะครับ มีปัญหานะครับ ไฟย้อนทำให้หน้า contact ของรีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง เสียหายนะครับ ถ้าเราไม่มีวงจร ถ้าเราไม่มีตัวรีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง เราขับตรงจากจุดนี้ครับ เปลี่ยนเป็นชุด overload เราก็ magnetic เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าชุด magnetic หรือ overload มีปัญหาจะทำหน้าทำให้หน้า contact ของ latching relay เสียหายครับ ผมเลยในวงจรนี้ผมก็เลยเอารีเลย์นะครับ โดยใช้หน้า contact ของ relay ซี อาร์ หนึ่ง ซี อาร์ สอง นะครับ ให้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ชุดนี้ผ่านมัน เพื่อสั่งงานให้ magnetic ทำงานนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ อุปกรณ์ตัวแรกก็เป็น circuit breaker นะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็เป็นสวิตช์ลูกลอยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น selector switch เลือก Auto-Manual อุปกรณ์ต่อมาก็เป็น แลทชิ่งรีเลย์ นะครับ ต่อมาเป็น รีเลย์ เอ็ม วาย สอง เอ็น นะครับ สองตัว ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ต่อมาเป็น แมกเนติก พร้อม overload นะครับ ผมติดตั้งไฟสถานะที่ตัวไปด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นชัดเจนว่าตอนนี้ การทำงานของแมกเนติกชุดไหนทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ เริ่มที่ circuit breaker นะครับ ไฟ line neutral ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เราต่อที่ เอ็น หนึ่ง ก่อนนะครับ neutral เข้าคอย แลทชิ่งรีเลย์ เข้าคอยรีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง ซี อาร์ สอง นะครับตอนนี้ผมใส่ไฟนะครับ คอยของ แลทชิ่งรีเลย์ เข้าที่ เอ็น หนึ่ง นะครับตอนนี้ผมต่อชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็น แอล หนึ่ง นะครับ เข้า Selector Switch สามจังหวะ ชุดนี้ผมต่อไปแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะต่อจากสายเนี้ยเข้าไปที่ แอล หนึ่ง นะครับมาดูที่โหมด auto ก่อนนะครับ มันคือเส้นนี้ ขั้วนี้ครับ สายไฟหนึ่งเส้นนะครับ โหมด auto เราจะต่อเส้นนี้นะครับ ไปเข้าสวิตช์ลูกลอยนะครับ ออกจากสวิตช์ลูกลอยมาเข้า คอยของ แลทชิ่งรีเลย์ นะครับ ที่เหลืออีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้นะครับ ที่เรายังไม่ต่อตัว แลทชิ่งรีเลย์ ออกจาก Selector Switch โหมด Auto ไปเข้าสวิตช์ลูกลอยครับ ออกจากสวิตช์ลูกลอยมาเข้า ไฟนะครับ เลี้ยงคอยแลทชิ่งรีเลย์ ตอนนี้โหมด Auto ผมต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับในโหมด Manual ออกจาก Selector Switch นะครับไปเข้า คอยก็คือเส้นนี้นะครับของ แลทชิ่งรีเลย์ นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ที่ยังว่างอยู่ ก็คือไปเข้าจุดเดียวกับตรง สายไฟที่ออกจาก สวิตช์ลูกลอยนะครับ เราก็จะมีเส้นหนึ่งนะครับ ที่ต่อจาก Selector Switch นะครับในโหมด Manual ก็คือสาย Common ของ แลทชิ่งรีเลย์ ครับ อันนี้ผมได้ต่อสายไปแล้วนะครับ จะมีสายสามสีนะครับ สีเหลืองเป็น Common นะครับ สีแดงเป็น เอ็น โอ สีดำเป็น เอ็น ซี นะครับ ใช้สายไฟสีเหลืองนะครับ ต่อเข้ากับ Selector Switch ตรงขั้วของ Manual นะครับ ก็คือเส้นนี้ ต่อไปนะครับ เราจะใช้สายไฟนะครับ สีหน้าแท็ก เอ็น โอ เมื่อกี้ ที่เรา กำหนดสายไว้ก็คือสีแดงนะครับ เอ็น โอ ต่อเข้าคอยรีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับ สายไฟสีแดงนะครับ เอ็น โอ จาก แลทชิ่ง รีเลย์ ต่อเข้า รีเลย์ เอ็ม วาย สอง เอ็น ตัวที่หนึ่ง ส่วนสายสีดำที่เป็น เอ็น ซี ต่อเข้าตัวที่สองนะครับ รีเลย์ ซี อาร์ ตัวที่สอง ตอนนี้ผมต่อวงจร control ชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็นชุด power นะครับ ก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ครับ line neutral ชุดที่สองนะครับ ผ่าน circuit breaker เส้นแรกก็จะเป็น N นะครับ neutral เอ็น สอง ต่อเข้า coil magnetic นะครับ ทั้งสองตัว ก็คือเส้นนี้นะครับ ผมได้ต่อไปแล้ว ก็ต่อเข้า neutral ของ circuit breaker ชุดที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะต่อสาย แอล สอง นะครับ เข้าหน้า contact เอ็น โอ ซี อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ครับ กับ ซี อาร์ สอง นะครับ ต่อไฟ แอล สอง เข้าหน้า contact เอ็น โอ ผมต่อที่เข้าที่ขาเก้านะครับ ทั้งสองตัวเลย ต่อไปครับ ไฟนะครับออกจากรีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับ ไปเข้า overload นะครับ ของ magnetic ตัวที่หนึ่งนี่ครับ ออกจากหน้า เอ็น โอ นะครับ รีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง ที่ขาห้านะครับ ไปเข้าคอย ไปเข้า overload นะครับ ไปเข้า overload ของ magnetic ตัวที่หนึ่งออกจาก overload ก็ไปเข้า magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ออกจากรีเลย์ตัวที่สองนะครับ ที่ขาห้าเข้า overload นะครับ ของ magnetic ตัวที่สองอ่ะตอนนี้วงจรเรียบร้อยนะครับ ทั้งชุด control และชุด power นะครับ ชุด control ชุด power เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานนะครับ เริ่มที่ชุด control ก่อนนะครับ on main breaker นะครับ Selector Switch นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่โหมด Manual ก่อนนะครับ รีเลย์ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าชุด Magnetic ยังไม่ทำงาน เพราะว่าเรายังไม่ได้เอา main breaker ชุดที่สองขึ้นนะครับ ก็คือชุดนี้ ผมจะเอา main breaker ชุดที่สองขึ้นนะครับ magnetic ตัวที่สองทำงานนะครับ ผมปิดนะครับ ให้มาที่ off เปิดอีกทีนะครับ magnetic ตัวที่ตัวตัวที่หนึ่งทำงานนะครับ ผม off Selector Switch บิดอีกทีหนึ่ง magnetic ตัวที่สองทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่โหมด auto กันนะครับ off แล้วก็บิดไปที่ auto โหมด auto นี่เราใช้สวิตช์ลูกลอยเป็นตัวควบคุมนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มนะครับ น้ำหมดถังนะครับ ตอนนี้ magnetic ทำงานปั๊มเริ่มทำงานนะครับ เติมน้ำเต็มนะครับ หยุด น้ำหมดครับ magnetic ตัวที่สองทำงาน น้ำเต็มครับ ก็จะวนอย่างนี้ไปตลอดนะครับ จนกว่าเราจะบิดสวิตช์ไปที่ off ระบบทุกอย่างก็จะไม่ทำงานนะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับท่านผู้ชมได้ คลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม ให้กับช่อง Kit DiY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ ก็จะไปแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ